อ่าบทบาทเรื่องนี้ก็เป็นลูกสาวผู้บริหารค่ะ แล้วก็ เป็นสาวไฮโซ มีความมั่นใจ มีความเปรี้ยว มีความมุ่งมั่นมากๆแต่ว่าในความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยก็มีความน้อยใจพ่อตัวเองเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเราอะอยากทำให้พ่อเราเห็นว่าเราเองก็ทำงานได้ทำงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนก็อยากทำให้เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีปมในใจด้วย เพราะว่าตอนเด็กแม่เสีย
อ๋อ
พอโตมากำลังจะมีแฟนกำลังจะแบบชีวิตกำลังไปได้ราบรื่นก็แฟนตายอีก
อืม
อ่าฮะก็คือดราม่า
ก็เป็นเศร้าอีก
รุนแรง
อืม
เราก็เลยเป็นเศร้าไปเลย
พี่เจมส์เขาก็บอกเขาดราม่ามากเราก็ดราม่าไม่แพ้
ใช่ค่ะดราม่าไม่แพ้กันเลยเพราะว่าตัวพี่เจมส์เองเนี่ยเขาก็
อืม
มีนู่นมีนี่จนต้องไปติดคุก
อืมอืม
และเราเองอ่ะก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าแฟนเรา
อืม
กลายเป็นว่าเราก็จะตามจองล้างจองผลาญเขาอยู่อย่างเงี้ย
แล้วเราจะได้เห็นเคมีความจิ้นหรือความอะไรของเรากับเจมส์ยังไงบ้าง
ช่วงแรกๆอาจจะได้เห็นการแก้แค้นก่อนหนูจะไปแก้แค้นเขาจับเขาไปปล่อยเกาะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ผู้หญิงจับผู้ชายแบบ
ปก ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เออเป็นจำเลย
ใช่
เออ
เป็นจำเลยรักลูกลูกผู้
เออ
ปก
หญิงกระทำผู้ชาย
ปกติผู้ชายจะกระทำผู้หญิงเปลี่ยนเป็นตอนนี้ผู้หญิงกระทำผู้ชายแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่ามันก็จะมีความแบบมีความจิ้นเล็กๆน้อยๆแบบเพราะเดี๋ยวเขาจะเข้ามาทำงานในบริษัทของเราแล้วเราก็จะแกล้งเขาบ้างไม่ให้งานเขาบ้าง
อืม อืม อืม
แต่เดี๋ยวพอไปๆมาๆมันจะกลายเป็น partner ที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าเรื่องนี้พลิก character จากที่ผ่านๆมาเลยไหมสำหรับเรา
โอ้ พลิกมากค่ะเพราะว่าอย่างเรื่องแรกเนี่ยหนูก็เล่นเป็นคนใช้เนาะไม่ได้มีอะไรเรื่องที่สอง <laughs> คนเรื่องที่สองก็เป็นนักกายภาพบำบัด
อืม
พอเรื่องที่สามเนี่ยกับพี่บอยก็เป็นทนาย
อืม
อันนั้นก็ไกลไกลตัว
อืม
เรื่องนี้เป็นลูกสาวผู้บริหารอืมมีความแบบ
อืม
สวยงามเกิดขึ้นค่ะก็ไกลตัวหมดเลยทุกเรื่องไกลมาก
อ่า อ่ากับพี่เจเป็นยังไงบ้างร่วมงาน
ๆน่ารักค่ะพี่เจมส์พี่เจมส์เป็นคนตลกมากแบบชอบเล่นมุกตลอด
อืม
แล้วก็ขี้แกล้งด้วย
แต่มุกไม่แป๊กใช่ไหมครับ
อ่าบางทีก็แป๊กค่ะ <laughs> แต่ก็พยายามจะแบบเออไหลตามไหลตาม
อ่าอ่าอ่า
อืม
เขาบอกว่าเป็นเคมีใหม่ๆเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆเคมีหนูกับพี่เจมส์เนี่ยมีมีคนเชียร์มาตั้งแต่ตอนเซ็นปฏิทินร่วมกันตอนนู้นเลยที่แบบเหมือนนัดใส่เสื้อผ้ามาเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยจนกลายเป็นจิ้นกันไปอะไรเงี้ยค่ะจนได้มาเจอกันในละคร
อืม
ดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างแบบเหมือนช่องให้เราแบบประกบกับพระเอกแบบเบอร์ใหญ่ๆหมดเลย
ก็ต้องขอบพระคุณ <laughs> ผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะที่แบบเอ็นดูเราแล้วก็ให้เราให้โอกาสเราได้ทำอะไรใหม่ๆอะไร
อ่า อืมหนูรู้สึก
อืมอย่าง
เงี้ย
ว่าเป็นลูก
นี้เรารู้สึกไงว่าคนมองว่าเราเป็นลูกรัก
รู้สึก
อุ้ย
อืม
หนูหนูโดนคำนี้บ่อยมาก
อ่าอ่า
แต่ก็ดีใจค่ะผู้ใหญ่รักก็ดีค่ะมันก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีของเราค่ะ
อืม แต่มีแอบกดดันบ้างไหมคะคนอาจจะจับตามองว่าเออน้องใหม่แล้วแบบ
ก็
จะได้กับพระเอกแบบอ่ะเบอร์ต้นๆ
อ่า ก็กดดันค่ะ
ได้เล่นกับพระเอกที่ค่ะ
ช่วงช่วง ช่วง ช่วงแรกๆอะหนูกดดันมากเพราะว่าเราก็ใหม่มากๆเข้ามาแล้วเราก็ได้คู่กับพี่เจมส์เลยได้คู่กับพี่บอยได้คู่กับพี่นายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กดดันพอสมควรค่ะแต่ว่าพอมองกลับกันก็โอเคมันก็เป็นโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้เรามาแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุดค่ะ
อือฮึ
ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากพี่ๆเหล่านั้นเป็นยังไงบ้าง
โหได้ประสบการณ์เยอะมากๆค่ะไม่ใช่ไม่ใช่แค่พี่พี่บอยพี่เจมส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆในในกองทุกทุกคนก็ช่วยเหลือเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ใหม่มากๆบางทีเราแบบไม่รู้จริงๆว่ามันจะต้องแบบ
อ่า
เอ้ยซีนนี้ความรู้สึกจะต้องเป็นยังไง
อืม
จัดการความรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเขาก็จะคอยช่วย
ตัวเราคาดหวังเรื่องกระแสของตัวเราเองไหมครับจริงๆแล้ว
อืมก็ คาดหวังว่ามันจะออกมาดีที่สุดค่ะเพราะว่าเราก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆแล้วก็ทุกๆเรื่องเลยที่ถ่ายอยู่อย่างเรื่องเรื่องบาปอยุติธรรมที่ถ่ายอยู่ก็ตั้งใจมากๆเพราะว่ามันเป็น
อืม อืม
บทที่ค่อนข้างแบบยากพอสมควรเพราะเราเล่นเป็นทนายซึ่งการเล่นเป็นทนายมันต้องทำให้แบบคนเชื่อให้ได้ว่าเราเป็นทนายจริงๆแล้วด้วยความที่หนูอายุเพิ่งยี่สิบเนาะยี่สิบต้นๆมันก็เลยยากเข้าไปใหญ่ค่ะก็เลยต้องทำการบ้านฝึก
อืม
ดูละครดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ไม่ได้กดดันหรือว่าซีเรียสใช่ไหมคะที่แบบผู้ใหญ่ก็ดันให้ประกบพระเอกเบอร์ต้นๆแล้วแต่ว่าแบบว่าอาจจะยังไม่ได้กระแส
กระแสมันอาจจะ
อ๋อกระแสกระแสยังไม่ปุงปังใช่ไหมคะโอเค
ต่างๆเออ ต่าง
ยังไม่โบบะ
การการแข่ง
ยังไม่ปุงปังยังไม่
เออ
เออการการแข่งขันมันอาจจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
โบบาโอเค อ่าการแข่งขันเยอะค่ะแต่ว่าเราก็ทำในส่วนของเราให้เต็มที่ค่ะเดี๋ยวสักวันก็จะมีคนเห็นเรา
หนูไม่ซีเรียสไม่ไม่ไม่ fail หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เนาะ
ไม่ไม่นอยค่ะไม่ซีเรียสเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเราแบบ เข้ามาเข้ามาใหม่มากๆแล้วเราก็ได้โอกาสก่อนใครหลายๆคนที่เขายังไม่ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เก็บการน้อยอันนั้นปล่อยไปดีกว่าแล้วเรามาฮึบตัวเองดีกว่าทำให้ผลงานมันดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆการทำงานในวงการบันเทิงหรือว่าการเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยมันมีความสุขไหมครับแบบว่าได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีความสุขนะคะคือถ้าใช้ชีวิตอย่างเด็กวัยรุ่นทั่วไปก็แค่ไปเรียนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปหาเพื่อนๆสังสงสังสรรค์แต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนเป็นแบบแบ่งเวลาเรียนด้วยได้มาทำงานด้วยแล้วก็ได้เจอคนเยอะขึ้น
อืม อืม
แล้วว่าพอเวลาเราไปใช้ชีวิตในมหาลัยอย่างเงี้ยเราก็เอาเรื่องการทำงานของเราไปปรับใช้ได้เพราะหนูก็เรียนนิเทศอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถแบบ ปรับกันได้
อืม หนูมองจุดความสำเร็จของวงการไว้ยังไงบ้างการเป็นนางเอกการเป็นดาราสตาร์เบอร์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบมีความสุขกับการแสดง
อืม เอ่อก็ไม่หวังให้เป็นเบอร์ใหญ่ค่ะแต่ก็ขอให้ได้
อืม
ได้รับโอกาสแบบนี้ไปเรื่อยๆได้ทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ
ก็แสดงเต็มที่
happy happy ค่ะ
พิสูจน์ฝีมือให้แฟนๆได้ดูต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะจะพิสูจน์ฝีมือให้แฟนๆได้ดูค่ะ
อืมเชื่อว่าผลงานมันแบบจะเป็นส่วน
ใช่ค่ะผลงานมันจะค่อยๆออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่ะ